Majesty กลับมาอีกครั้งในปี 2024 ครับ เรามาอัปเดตกันเลยครับว่าเราสามารถสร้างความบันเทิง และสามารถสร้างสิ่งต่างๆ ให้รถคันนี้ดีขึ้นได้อย่างไร คลิปนี้ผมพาชมครับ สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องของการสร้างความบันเทิงนะครับ ประสบการณ์การขับขี่และของแต่งอุปกรณ์ที่น่าใช้ใน Majesty ในปี 2024 เพราะจริงๆ รถคันนี้หยุดขายไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าพอผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถเอามาตอบโจทย์การใช้งานได้มากยิ่งขึ้นคลิปนี้นะครับ เราจะมีหลากหลายแบบให้คุณสามารถที่จะเอาไปช็อปและสามารถแต่งในแบบของคุณได้เลยครับ เริ่มที่เรื่องความบันเทิงก่อนนะครับ แน่นอนเรื่องความบันเทิงในปัจจุบันเนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนจอ Android ให้กับรถรุ่นนี้ได้แล้วครับ เป็นจอ Android แบบตรงรุ่นเลยนะครับ ก็คือเบ้าเดิมปลั๊กเดิม และสามารถรองรับการทำงานของระบบเดิมของรถได้ทั้งสิ้นเรื่องของกล้องก็สามารถรองรับได้ ฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถรองรับได้ถือว่าตอบโจทย์มากในวันนี้นะครับ และสเปคของจอ Android เนี่ยก็สามารถพัฒนาขึ้นไปสูงกว่าวันนั้นแล้วนะครับ ก็คือที่ร้านของ Humming เราเองเนี่ยเราจะคัดเกรดเลยก็คือเป็นรุ่นสเปคสูงนะครับ ก็คือเร็วไวไม่ต้องห่วงครับ แต่ไฮไลท์คือเขาจะมี HDMI out ส่งภาพไปออกจอหลัง ให้สามารถรับชมพร้อมกันได้แบบคมชัดมากกว่าตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยภาพและเสียงเนี่ยจะตรงกันเป๊ะไม่มีการเกิด delay เลย ทีนี้จอด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้คือ ถ้าเราใช้จอขนาดใหญ่แบบ 17 นิ้วเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้เพราะสมัยนั้นนิยมกันมากนะครับ 17 นิ้วเนี่ยก็สามารถใส่ได้ก็มีการทำฐานเสริมนี่เป็น standard แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเพิ่มขนาด 14 นิ้วเข้ามา อันนี้ถูกใจคนที่ไม่ชอบมีขอบเสริมฐานนะครับ แล้วก็ดูกำลังพอดีพอดีกับรถที่ไม่รู้สึกว่าใหญ่จนเกินไปหรือเล็กจนเกินไป สามารถมองทั่วคันได้เป็น 14 นิ้ว แปะเข้าไปก็สวยงามมาก นี่คือคอนเซ็ปต์ของการสร้างความบันเทิงแบบง่ายๆของทุกคนคือ จอหน้ากดอะไรก็แต่เนี่ยก็ส่งภาพออกจอหลังได้เลยครับ advance ขึ้นกว่าเดิมนะครับ และเป็นสิ่งที่ Humming ทำบ่อยๆ คือการสร้างความบันเทิงแบบหน้าหลังสามารถแยกจากกันได้ ก็คือว่าข้างหลังเนี่ยอยากจะควบคุมเอง เช่นบางคนเป็นผู้บริหารอยากควบคุมความบันเทิงเอง มีเด็กๆ อยากควบคุมความบันเทิงเอง และคนข้างหน้าเนี่ยต้องการแค่ขับรถนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของจอ Android เนี่ยคือจอหน้าส่งภาพไปจอหลังถูกไหมข้างหน้าต้องกดทุกอย่างให้หมดเลย แต่ของเราเนี่ยครับเราทำระบบใหม่ก็คือจากเซตเมื่อสักครู่เนี่ยเราสามารถเพิ่มพวก Apple TV นะครับ Google TV ที่เป็นความบันเทิงแบบเร็วแรงกว่าจอ Android เนี่ยและเป็นการควบคุมด้วยรีโมทไร้สาย ซึ่งอันนี้จะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากนั่งข้างหลังรัด seat belt สบายๆ ไม่ต้องลุกขึ้นมาจิ้มหน้าจอเนี่ยก็สามารถกดได้เหมือนเราอยู่บ้านนั่งสบายๆ แล้วก็คอนเซปต์นี้คือคอทุกอย่างเล่นอยู่นะครับ YouTube เล่นและจอหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้เป็นแผนที่นำทางฉะนั้นคนขับรถก็ขับรถแบบมีสมาธิข้างหลังก็สามารถดู YouTube ได้อย่างสบายใจครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากเปลี่ยนจอนะครับ และจอรุ่นใหม่เนี่ยมันรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วเนี่ยอันนี้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับ เพราะว่าเราจะมีกล่องที่เรียกว่า Ai Box หรือ CarPlay Box ก็ได้นะครับ เป็นออปชันเสริมในการเชื่อมต่อกับจอเดิมนะครับ และระบบของ CarPlay ทำงานกับกล่องนี้ในรูปแบบเหมือน Android นะครับ ก็คือเราสามารถเล่น YouTube Netflix ทีวีออนไลน์บนรถได้เลยครับ จิ้มทุกอย่างได้เลย และกล่องตัวนี้ครับมันสามารถส่งภาพไปออกจอหลังให้รับชมพร้อมกันได้เช่นกันคล้ายๆสไตล์จอ Android แต่คุณใช้จอเดิมในการทำงานครับ เรื่องคุณภาพเสียงเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็คือในรถเนี่ยก็ให้ลำโพงมาในระดับหนึ่งที่ผมว่าโอเคใช้งานได้แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นโดยเฉพาะใครอยากจะฟังเสียงพูดเสียงร้องชัดๆรายละเอียดเนี่ยการเปลี่ยนดอกลำโพงจะช่วยตรงนี้ได้ครับลำโพงในรถนะครับก็คือมีคู่หน้าคู่หลังเนี่ยเราสามารถติดตั้งแบบตรงรุ่นได้เลยเพราะว่าเรามีพวกการทำฐานไม้ spacer ใหม่แบบเข้ารูปเนื้อเสียงดีมีปลั๊กแบบตรงรุ่นสามารถติดตั้งเข้าเบ้าเดิมได้เลยครับเพราะฉะนั้นนี่การสร้างแบบง่ายๆแต่ถ้าเกิดคุณจะ advance เรื่องของการสร้างเนื้อเสียงที่ดีขึ้นนะครับโดยการสร้างวิทยุเดิมเนี่ยให้คุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเรื่องของ DSP amp ครับก็คือการใช้วิทยุเดิมก็ได้ครับแล้วทำให้วิทยุเดิมเนี่ยดีขึ้นด้วยผ่าน DSP amp แล้วก็มี sub box ตัวหนึ่งติดซ่อนเรียกว่าสำเร็จรูปเนี่ยมี amp มี sub มีลำโพงเนี่ยมิติของเนื้อเสียงของรถคันนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับสิ่งที่เป็น pain point ของรถรุ่นนี้คือเรื่องของเสียงรบกวนที่เข้ามาเยอะมากๆครับก็คือเรียกว่ารถหลายๆคนก็จะไป damp กันหมดแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่า damp เนี่ยมันไม่เหมือนในวันนั้นนะมันมี solution ในการ damp ที่ดีและเงียบมากกว่าวันนั้นถึง 3 รูปแบบผมจะเลยมาแนะนำวันนี้เลยครับว่ามันมีอะไรบ้างแบบพื้นฐานทุกคนคงคุ้นอยู่แล้วครับก็คือการทำให้รถของเรานั้นเงียบนะครับขับขี่ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นก็คือการ damp คือการเอาวัสดุแบบชนิดเดียวเนี่ยมาติดรอบคันทั้งคันเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ vibration damping ก็คือมันลดการสั่นและช่วยทำให้โครงสร้างเรานิ่งแล้วเงียบอันนั้นถือเป็น simple มากๆนะครับก็ budget ก็จะไม่สูงแต่ถ้าเกิดผ่านมาวันนี้เนี่ยมีความ advance มากยิ่งขึ้นก็คือมีรูปแบบของการใช้แผ่นที่เป็นวัสดุชนิดที่ 2 หรือ 3 ที่เป็นส่วนที่ทำการลดเสียงโดยเฉพาะกว่าแผ่น damp เข้ามาเติมเป็นการทับเพิ่มเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลากหลาย solution ที่ Humming ทำบ่อยมากๆครับคือถ้าแบบพื้นนะครับหรือเฉพาะล้อเนี่ยก็สามารถมีเพิ่มเติมเข้าไปแบบแซนด์วิชก็ได้นะครับหรือหลังคาเงี้ยมีเป็นฉนวนที่เพิ่มเรื่องของการลดเสียงและก็ลดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับแผงด้านข้างเป็นสไตล์แซนด์วิชหรือวันนี้มีแบบฟองน้ำแล้วนะครับก็คือเป็นแบบเหมือนวัสดุเหมือนฟองน้ำแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวเอาไว้ซับเสียงได้มากกว่าแผ่น damp ปกติเวลาติดตั้งแบบหลาย layer นะครับมันก็ทำให้เสียงเข้ามาในรถเนี่ยน้อยกว่าการ damp แบบพื้นฐานครับแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้เราพูดถึงความขั้นสุดนะครับที่อัปเดต 2024 เนี่ยจะมีแผ่นรูปแบบใหม่นะครับของ STP ที่เป็นเกรด High End ที่ชื่อว่า Aerocell เนี่ย Humming ติดตั้งมากๆแล้วอยู่ใน Alphard แต่ผมว่า Majesty ก็สามารถติดตั้งและนิยมแน่นอนนะครับก็คือเป็นแผ่นชนิดเดียวน้ำหนักเบาแต่รวมทุกความต้องการเลยคือลดสั่น ลดเสียง ลดอุณหภูมิ จบในแผ่นเดียว และน้ำหนักก็จะเบาลงนะครับ ฉะนั้นผมว่าวันนี้ Aerocell ของ SCP เนี่ยตอบโจทย์ของคนใช้ Majesty แน่นอนครับ ในเรื่องความปลอดภัยการใช้งานนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง อันนี้ถือเป็น standard นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าเกิดใครซื้อกล้องบันทึกในวันนี้อยากได้แค่การบันทึกเหตุการณ์ให้เลือกแบบ Full HD หน้าหลัง ผมว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะการเก็บบันทึก และสามารถซูมดูรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นได้ ผมแนะนำให้ซื้อแบบ 2K หรือ 4K ไปเลยครับ มันเป็นการลงทุนที่คุ้มแน่นอนเวลาคุณเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าทุกอย่างมันเล็กมากคุณสามารถเอาภาพนั้นมาขยาายซูมดูทะเบียนได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น แต่ว่าปีนี้เรามีไฮไลท์ที่มากยิ่งขึ้นก็คือว่าด้วยสไตล์รถแบบกว้างแบบนี้ครับเวลาเรามีจอเพดานเนี่ยมันก็จะบังกระจกมองหลัง ซึ่งก็จะมองอะไรไม่เห็นอีกเลยถูกไหมครับก็คือตรงนี้มันก็คือสไตล์เหมือนเอาผาดนะครับเราสามารถซื้อกระจกที่เรียกเป็น digital mirror นะครับเอามาใส่แทนตรงนี้นะครับติดตั้งเข้าไป และตรงนี้มันจะมีกล้องแบบบันทึกให้ด้วยบันทึกหน้าบันทึกหลังฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณซื้อสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยคุณก็ได้เป็น digital mirror ที่สามารถมองเห็นหลังรถได้โดยที่ไม่ต้องโดนไอ้เจ้าจอเพดานบังรวมถึงมันสามารถบันทึกหน้าบันทึกหลังได้เรียกว่าจบครบในตัวเดียวในส่วนที่เป็นฝาท้ายนะครับก็คือผมว่าเป็นของจำเป็นอยู่ดีก็คือฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่ติดตั้งเข้าไปแล้วช่วยเราสามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายสะดวกแต่ว่าที่ Humming ของเราเนี่ยเรียกว่าคัดเกรดมาให้ครับก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้าโช้คไฟฟ้าเนี่ยที่เป็น for Majesty โดยเฉพาะครับก็คือเรียกว่าดีไซน์มาเพื่อรถรุ่นนี้รองรับน้ำหนักไม่ร้อน แล้วก็สามารถพับเปิดได้อย่างแข็งแรงได้อย่างยาวนานตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าถ้าเราเลือกโช้คตัวฝาท้ายไฟฟ้าที่แบบว่ามันไม่แข็งแรงหรือไม่ได้รองรับ Majesty โดยตรงเนี่ยบางทีอายุการใช้งานมันจะค่อนข้างสั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเลยบอกว่าให้ความสำคัญมากๆ เพื่อให้เราสามารถกดเปิดจากรีโมทก็ได้ หรือกดเปิดจากในรถ หรือจากฝาท้ายได้อย่างง่ายๆ แต่ว่าสามารถเปิดได้สุดนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างคงทนยาวนานและก็ไม่ร้อนนะครับและเพื่อการขึ้นลงรถที่ง่ายนะครับถ้าเกิดเราอยากจะทำเพิ่มนะครับเราก็สามารถเพิ่มบันไดข้างแบบไฟฟ้าได้ ก็คือเปิดมาปุ๊บทุกอย่างก็สไลด์ลงมา แล้วก็เหยียบขึ้นไปอย่างง่าย และสะดวกเรียกว่าเป็นการเสริมความสะดวกในการใช้งานรถคันนี้ครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราจะมาอัปเดตว่าวันนี้ปี 2024 เนี่ยเราสามารถแต่ง Majesty เรื่องของความบันเทิงการใช้งานประสบการณ์ใช้งานที่ดีได้อย่างไรบ้างแต่ที่ Humming เรายังมีอีกหลากหลาย solution นะครับที่สามารถที่จะมาดีไซน์เพื่อตอบโจทย์ความต้องการใช้งานของคุณได้ไม่ว่าคุณอยากได้ความบันเทิง คุณภาพเสียงระบบช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ที่ดีอย่างไรเนี่ยที่เรายังมีอีกหลายแบบให้คุณมาเลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ของแบบนี้ให้มาหาเราที่ Humming ครับร้านเราอยู่บนถนนศรีนครินทร์ครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์ผมสวัสดีครับ